เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์จากช่อง Night BlackHeart นะครับ และวันนี้เราก็จะมาแจก addon ที่มีชื่อว่า Level Storage นะครับ หรือก็คือคลังเก็บ EXP นั่นเองคลังเก็บ Level อ่ะ โอเคนะครับ ก่อนที่ไปดูคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะ เอาล่ะ ใครที่กดกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย เอาละครับ ก็ต้องขอโทษที่ห่างหายกันไปประมาณ 2-3 วันเนาะ หรือมากกว่านั้นวะ ไม่ได้ดูเนาะ <laughs> หรืออาจจะหายไปอาทิตย์เลยก็ได้ พอดีว่าช่วงนี้มันเปิดเรียนแล้วนะครับ จริงๆคือมันเปิดเรียนตั้งนานแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมหยุดไง ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะงั้นมันก็เลย ไม่มีปัญหาอะไรยังคงทำคลิปต่อไปได้ แต่ตอนนี้คือไปโรงเรียนแล้ว มันก็เลยมีปัญหาในการลงคลิปเนาะ ผมก็จะพยายามลงให้ได้แล้วกัน อ่ะ มาดูดีกว่า มันก็จะเป็นบล็อกที่เพิ่มเข้ามาครับ น่าจะชื่อว่า เลเวล นี่ไง นี่นะครับ ก็จะมี2อันเนาะ Level Infuser กับ Level Drain เฮ้อ ช่างเถอะ อ่ะ มาวางกันดีกว่า นี่นะครับ อ๋อ ลืมบอกไปเวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้คือ 1.19 นะครับ 1.19.0.5 เวอร์ชันล่าสุดเลยเนาะ <coughs> โอเค ตัวนี้นะครับ สามารถดูด EXP เข้าไปได้ ส่วนตัวนี้จะปล่อย EXP มานะครับ เดี๋ยว เรา ทำการ EXP 500 L นี่นะครับ เห็นไหมผู้ชมมันดูไป ถ้าเรามายืนบนนี้ มันก็จะเอากลับมา เอาล่ะ คือเวลมันเยอะมากผู้ชม เวลมันเยอะมากจนมันขึ้นยากเนาะ มันก็เลยแบบมีอาการบั๊กนิดหน่อย เดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่า ครับ P ลบปะ 490 L ใช่ปะ ใช่เนี่ย ผมมาส่งช้ามากเลยนะผู้ชม ช้ามากอ่ะ นี่คือไปทีเลเวลทีเลเวลทีเลเวลเลยนะ แล้วดูมันคืน คืนทีละแค่เนี้ย โอ้โห ผู้ชมคงต้องยืนอยู่บนนี้นานสักหน่อยนะ ยาวไปฮะตอนนี้ แต่มันสะดวกสบายนะผู้ชม จริงๆไม่ต้องทำอะไรมาก หมดยังเราวะเฮ้ย เอาล่ะ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ รอมานานมากแล้วมันยังไม่เสร็จสักทีเลย เราไปดูวิธีการ craft ดีกว่าผู้ชม วิธีการ craft นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ใช้กระจกแล้วก็มีstone เนาะเป็นหินเรียบ แล้วก็มี redstone อันนี้เป็นตัวรับเลเวลนะครับ ส่วนนี้ตัวเก็บเลเวลก็จะเป็นใช้เหล็กใช้อ๋อเหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่กระจกกับเหล็กเนาะ ต่างกันตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรการ craft เนาะสามารถเก็บเลเวลได้อะไรได้ เชี่ยตอนมันดูดแม่งดูดเป็นเวลเลยโดดทีแล้วแบบหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลตอนมันเอาคืนมาทำไมมันเอาคืนมาน้อยยังวะ ข้อเสียอยู่อย่างเนี้ยแหละครับเนาะ เอาล่ะโอเค ก็ ปิดคลิปแค่นี้ดีกว่าเนาะมันไม่มีอะไรแล้วอะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย